ที่ไหนอะ ที่ไหน เอามุก
แล้วมุกขาไปเรียกไปเรียกกลุ่มเราให้หน่อย
ไปประชุมครับ
เจอกันแกลเลอรี่
เรียกเพื่อนผู้หญิงด้วย
อ่ะ รวมรวมคุย
ไปไหนอะ ไปแกลเลอรี่แกลเลอรี่
รวม รวม
พี่เหรอครับพี่อยู่ในห้องน้ำหรือ
ทั้งหมด
เรา
เปล่า
พี่ขี้แตก
อยู่ไหน
ขี้แตก
แกออกมาแล้วนี่
ดูเสร็จยังดู
เออพี่ไปไหนนะ
ไม่รู้ออกมายัง
เดี๋ยวดูอ่ะ
โอ้เครียดอะไรเนี่ยเฮ้ย
พี่ พี่ แกลเลอรี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ว่างหนาว
ห้องนี้ก็ได้นะห้องนั้นหนาวมากอะ
สตูดิโอ ปั๊บ อะไรห้องไหนห้องนี้ครับ ตรงนี้เหรอห้องนี้เหรอ
ตอน ตอนเช้าตอนนี้เหลือเหลือเวลาอะไรบ้างนะ
ประชุมหน่อย
โอ้ยเยอะ
ยันเที่ยงยันพักเลย
ห้องประตู
เยอะเยอะเยอะทั้งวัน
โฮมรูมก่อนใช่ไหมโฮมรูม
เดี๋ยวทั้งวัน
ก็ เอาอย่างนี้ไหมโฮมรูมเสร็จแล้วก็ไป vocalize ของตัวเองซ้อมเพลงของตัวเองแล้วพอตอนบ่ายก็มาพร้อมกัน
อืม
เคบะพออ่ะกินข้าว
ขอขอขอพาซ่า
อืมว่า
vocalize
ว่าเรา คือเราจะไปคุยรวม
อ้าว
ครับ อ๋อ
อ๋อยังครับ
เปล่าเปล่า
เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวต้องเจอครูใหญ่ก่อนใช่ไหม
ใช่
เจอครูใหญ่ก่อนแล้วก็ทำอะไรแล้วก็พัก
แยกย้าย
พัก
แล้วก็ไปกินข้าว
พักซ้อมอ่ะพี่
พักซ้อมเอาแบบของตัวเองซ้อม
พักซ้อมยาว
vocalize อะไรพวกเนี้ย
ขอนอนสักสิบนาที
แล้วก็พอหลังจากกินข้าวพวกเราก็มาพร้อมกัน
ยี่สิบนาทีก็ตื่นมาบอกคนไลน์แล้วมั้ง ตอนนี้
พาซ่า
โอเคปะ
อืม
โอเค
พี่ว่าพาซ่าโคตรมีสมาธิเลยสำหรับพี่นะ
เนาะ
ตอนนี้ผมโคตรหม่นเลยฮะตอนนี้ อึนมากง่วงเลยนอนไม่เต็มอิ่ม
อะไร พี่เป็นไข้ครับจะอ้วกครับ
พี่เบน จะอ้วกเหรอกินข้าวไหม
เร็วกว่านั้นนะ
มีไข่ไปใบ
อืออือ
ไปคุยเรื่องอะไรเรื่อง
ขาดอีกสองคน พี่นันกับพี่เบล
ไม่อยากให้รองเท้าเปื้อนแล้วอ่ะ
โอ้ยมันไม่มีอะไรอยู่ได้
โอ้ย
อะไรอะไรครับ
ตลอดหรอก
อยากอยากไม่อยากให้มันเปื้อนอ่ะเอาไปไว้ในตู้เหมือนพี่
ไม่ใช่
เอาจริงๆไปไว้ในตู้เลย
เพื่อนเพื่อนบ้างอะไรบ้างก็ดี
เป็นสีสันกับรองเท้า อ่ะ รออีกสองคนไหม
เอาเขาเปลี่ยนยี่ห้อแล้วเหรอ
อันเดิม
ยี่ห้อเดิม
เฮ้ยไม่ใช่
ของฟุกได้ทรงนี้ตลอด
เอาละ
ใช่ได้จากเขาอยู่แล้ว
ใช่สีเท้ามันใหญ่อะ
เอาเรือ
ตีนยักษ์สุดในบ้าน
เดี๋ยว
ตบปากแตก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เหรอ
ป่า
หนาวแล้ว
พอมีหมอก
รอเบลกันแล้วนะ
ปวดหัว
ช่างอุ่น
ตอนแรกเข้าไปไกลเลยเดินออกมาเลยอะ
นะ
หนาวเกิน
เดี๋ยวสักพักเราจะ
บีมบอกจะ
เดินสักหน่อยก็ลอง
นอนแล้ว
จะขาดใจตาย
แน่น
แต่ห้องนี้มันดูเหมือน
โอ้โหดูเล็กไปเลยจากใหญ่ๆอ่ะ
ห้องดูอะไร
แม่เห็นนิดเดียวป่ะ
เอาสี่สิบสามก็เท่าเท่าเท้าพี่นี่
ด้วย
แกสี่สอง
ปกติผมใส่สี่สามเลย
สี่สามเหรอ
เออนี่หลวมด้วยซ้ำอ่ะ
โอ้โหนึกว่าเรือยอชต์
สี่สามเหรอนี่ก็ใส่สี่สามทำไมพี่ได้เลย
ปกติผมใส่สี่สาม เออปกติ
ดู
แต่เขาแต่เขาเปลี่ยนใหม่เอาสี่สองมาให้
ตีนใหญ่เกินเออ คนใหญ่
ใหญ่กว่าพี่เยอะ
ไม่เบอร์นี้มันประมาณเบอร์สี่สิบห้านะเนี่ย
เออขอดูหน่อยขอดู
เนี่ยคุณยังใส่หลวมเลย
เสียงไปแล้ว
เหรอ
สี่สิบห้านะเนี่ย
ขอดูหน่อย
มันสี่สิบสามฝรั่ง
โอ้โห
นี่แกดูสิ
ไง
ถามถามขอดูหน่อย
ข้างหลังมันเหลือ
เนี่ยสี่สิบห้านะเนี่ยจริงๆไม่ใช่สี่สิบสาม
โห
ไปดูคู่เก่าแบบเหลืออย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้บีมใส่เขาเขาคนเรือไททานิกโหไทดอนมันจะไอ้นี่ไป
ตีนใหญ่ เท้าบีมประมาณสี่สิบสาม
เอาเอาไททานิก
โอ้ย สี่ห้า
เออเออสี่สิบห้าเลยสี่สิบห้าสี่สิบหกไม่ซ้ำ
ใส่พี่ใส่หลวมอะ
เพราะว่ารองเท้าปกติใส่สี่สี่
เนี่ยสี่สิบห้าสี่สิบหกเลยเลย
อืมเหรอ
รองเท้าที่ใส่ปกติสี่สี่
พี่ใส่สี่สาม
ปกติก็ใส่สี่สิบ
อ่าสองคนนั้นมา
คนละที่เคยไปแหละของเรากับ
รองเท้าหรือเรือ
เคยโดนเรือชนปะ
เพื่อนพี่บางคนตัวเล็กกว่าพี่นะใส่สี่หกอย่างเงี้ยพี่แบบทำไมเท้าใหญ่จังวะแบบ
มันบอกว่ารองเท้าหรือเรือ แล้วถามมันว่าเคยโดนเรือชนไหม
ขอหลับ
โคตรโคตรงงเลยใหญ่มากอะ
เธอเป็นไรง่วงนอนมาก
เรือยอชต์เรือยอชต์
ง่วงมากอ่ะ
ใหญ่ในเท้า
ไปนอนในห้องนะ
เรือสำราญ
ไม่เอา
เอาเขาไปไหนกันบอกเขายังไง
ไปอึมาเออเข้าไปอึ
อะไรเนี่ย
อ๋อ
มีพี่เบนพี่เบนหลอน
ลิงโทนเหรอ
พี่เบนหลอน
สรุปพี่เป้ามาแต่
เออพี่เป้ามา
พี่เป้ามาไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับ
ถ้าแม่ขึ้นมา
สวัสดีครับ
ไอ้ไอ้นั่นไงไอ้อ้วนไปไหนอะ
วิ่ง
อืออือ พี่เบลอืดไปมั้ง
พี่
พี่เบล
อืม
ตลอดพี่เบลอืด
พี่เบลอะ
วันวัน
ตลอด
มานะ
เออ
พี่เบลนันทิตา
มามา
เออใช่ใช่ใช่
แต่รู้สึกว่าศิลปินที่มาแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีความผูกพันกับครูอูด้วยรู้สึกว่า
เออ
พูดถึงครูอูทุกคนเลยใช่ไหม
จริง เมื่อวานก็พูดคู่อูเขาระดับประเทศนะเว้ย
กับ ไม่ไม่รู้ว่าแกมีเหรอแต่ว่าเหมือนแต่ละคนอ่ะ
คือใครใครใครจะเรียนอะไรก็เขาก็ไปเรียน
พี่ชิน เออเหมือนเหมือนเหมือน
อุ้ยบนไอ้
เหมือนจะเป็นศิลปินที่ผ่านผ่านการฝึกจากครูอูมา
ไม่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 
เออใช่
ครูอูนเขาสอนศิลปินฝีมือเขาระดับประเทศ
ใช่พี่แต่หมายถึงว่าที่มาอาจจะมาเพราะแบบว่าครูเป็นคนแบบเป็นคนดึงมาให้หรือเปล่าอะไร
ระดับโลก
โรงเรียนเขาดังจะตาย
เงี้ยเป็นคนเชิญมา
พี่ชินเนี่ย
เออใช่ป่ะแต่ละคนแบบ
โรงเรียนโรงเรียนสอนเขา
เพลงโจทย์ในแต่ละวีก็จะมีเพลงที่ขู่โคโรกราฟ
ใช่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 
ทุกวี
แล้วก็เป็นเพลงของ เอ เอฟ ทุกวีก็ต้องมี
อืม
ใช่ป่ะ
แล้วระดับทำแบบให้ศิลปินแบบ ดีไซน์ให้ศิลปินอ่ะ ก็ขนาดแบบครูแบบครูแบบ
โอ้ปวดหัว เป็นไทยพาราหมดยังลูก
อ่ะเฮ้ยหนึ่ง
กินเลยลูกไม่มันไม่พอพี่
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
กินเลย
อ่ะเฮ้ยแล้ว
พี่ต้องกินสองเม็ด
มันไม่ขนาลำไส้พี่
ไอเทน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หลายสิ่งแล้วนะ
พี่กิน
เจอกันวัน
รักหรอก
พี่กินสาม
เสาร์
รักหรอกกินหยอก
สี่เม็ดนะ
เจอกันวันเสาร์
เลย รักหรอกกินหยอกเลย
เก็บก่อน เป็นปิมสอง
อะไรนะ
ไอเทน
ทำไม
เออ
ทำไมต้องเจอกันวันเสาร์อ่ะ
เออ
วันเสาร์ไม่มีไวเลส
อ๋อ
อุ้ยทำไมวันนี้ก็ได้
เออเอาเลยเอาเลย
เอาดิเอาดิ เอาเลย
อยากกินเค้กแต่จะอ้วก
เค้กปิมอะไร
ต้องโหยหาอยู่เลย
โอ้ยแบบตอนนี้หัวหนักมาก หัวจะลง
ตามจริง วันไหนวะวันนี้วัน
วันนี้ใครยังไม่ชัวร์เลยว่าถึงตอนนี้นะ
ใครยังแบบ
ยังไม่ชัวร์อารมณ์ตัวเอง
มันเหลือ
ตอนนี้ถ้าได้นอนซะหน่อย
พูดจริงๆนะคือมันเหลือ
เจออะไรแบบกันแล้วแบบมันจะยังเออเลอ
ไม่ต้องคิดมากหรอกแค่นาที
ใครใครใครยังไม่ชัวร์
ไหนก็ได้ด้วย
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
มันต้องแบบ
ยังไม่ชัวร์อารมณ์
หนูเดินสามก้าวมันก็หมดเวลาแล้วจริงๆไม่คิดเยอะ
อารมณ์
หนูคิดว่าในในแค่นั้นน่ะหนูจะเดินยังไงให้มันให้มันทันเวลาน้อยๆอันนั้นน่ะ
น้อย
เออน้อยๆเออน้อย
ๆ
ปวดหัวจากภาษาท้องถิ่นทั้งสองท้องถิ่นเลย โอ้
มวนอ้วน
เออไทยจะจะร้องยังไงครับจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนสไตล์ร้องเป็นร้องแบบพวก
เออแตงไทยต้องเปลี่ยนร้องให้มันน่ารักกว่า
แต่ว่าแต่สำหรับพี่นะพี่ไม่พี่ไม่อยากให้ไปร้องเบาๆแบบเขา
เออแต่ว่าไม่ขนาดนั้น
คือร้องเป็น
ร้องให้เป็นเสียงเสียง
แต่แต่ว่าให้มันต้องอินกับนั้นหน่อย
แต่แตงไทยร้องต้องกระชับกว่านี้
ใช่
วันหนึ่งนี่เหมือน
มันยานใช่ไหม
แตงไทยอย่าใช้เสียงระหว่างวันเยอะเกินไป แตงไทยเป็นคนใช้เสียงฟุ่มเฟือยมาก
ใช่
คือเสียง
คำเอาอ่ะ
เป็นคนที่มี power พลังเยอะคือพลังในการแบบ ชอบอ่ะคือขอให้ได้ร้อง
เหมือนพี่เอแรกๆ
มันดีมันก็เกินไป
เหมือนพี่เอแรกๆเลยเห็นไหม
มันจะทำให้เสียงเราหมดพอเมื่อวานพอรันทูอ่ะไม่ค่อยดีนะคือเสียงเสียงกันดีอยู่แล้วแต่พลังมันไม่มา
กังวล
พลังพลังเผื่อเผื่อเสียงไว้มั่งเราเป็นคนที่ใช้เสียงเยอะมากที่สุดอ่ะ จริงๆใช้ใช้เสียงเยอะซ้อมเยอะ คือเน้นเน้นดีกว่าเราเราเราไม่อาศัยว่าเราร้อง
เปลี่ยนแล้ว
ร้อง คือร้องซ้อมเราจะร้องเจาะเจาะเป็นเป็นเป็นคำๆเลยว่าอันไหนที่เราไม่ได้หรือว่าท่อนไหนที่เราไม่ได้ถ้าร้องรวมๆเราจะเสียพลังงาน
ช่วยช่วยกันคุย
อ้าวว่ามาเราจะเสียพลังงาน
ตั้งวงจะแจกไฟ
เลิกคุยเราโต
บีมคิดว่าคิดว่านะคือช่วงเนี้ยเราก็จะไปโฮมรูมครูใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ใครที่แบบรู้สึกว่า เหนื่อยอย่างเงี้ยก็พักผ่อนแล้วก็ตื่นขึ้นมาซ้อมกันด้วยนะก็คือในช่วงช่วงเนี้ยก็จะให้ซ้อมกันก่อนแล้วก็พอช่วงหลังกินข้าวอ่ะ หลังกินข้าวก็อยากแบบให้มารวมรวมกันอาจจะพักกินข้าวแป๊บนึงมาคุยคุยกันเฉยๆว่าใครมีปัญหาอะไรบ้างเงี้ยหลังจากซ้อมมาแล้วถูกป่ะแล้วก็พอพักแป๊บนึงแล้วก็ มาเริ่มเริ่ม เริ่มซ้อมกันแล้วเริ่มแบบ มาช่วยกันคอมเมนต์ว่ายังมีข้อแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย
หลังกินข้าวนี่ยังไม่ fitting เลยใช่ไหมพี่
มันจะมี fitting ระหว่าง
ยังยัง
ยังอ่ะน่าคิดว่าน่าจะมีแบบมินิคอนเสิร์ตอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้
แบบแบบเรารวมอะรวมมาดูกันแต่ละคน
เหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้เตรียมไว้ก่อนว่าเรา run through ทีมแรกนะครับนึกให้ดีๆวันนี้เรา run through ทีมแรก นึกแค่ออกใช่ไหมวันนี้เรา run through ทีมแรกนะครับเพราะงั้นเราไม่มีเวลาซ้อมเหมือนครั้งที่แล้วตอนที่เขา run through กันเราออกไปซ้อมข้างนอกแล้วเราต้องเสร็จก่อนนั้นนะ
ก็หลังจาก หลังจากกินข้าว เอาอย่างนี้หลังจากกินข้าวเที่ยงก็มารวม
รวมกันที่ไหน
แล้วก็รวมกันแล้วก็มาซ้อม
คือหลังจากหลังจากกินข้าวเที่ยง
ไปไหนเขามาที่นี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เราไม่คือเราต้องไปคุยกับเขาอีกทีหนึ่งว่าเขาจะเอาอะไร
เราอยากอยู่ข้างนอกนะ
แต่ว่าด้วยส่วนตัวคืออยากอยู่ข้างนอกมากกว่า
หมายถึงว่าเราไม่อยากอยู่ในสตู แต่ใครเขาจะซ้อมในสตูให้เขาซ้อมเราอยู่นี่